สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิป EP สองต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ในการรีวิวโรงเรียนของเรานะครับ
ครับ ครับ
ทำอะไรกัน
รีวิวโรงเรียนอ่ะ อันนี้พี่สกายครับไม่ได้เจอกันนานนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวโรงเรียนนะครับ
อ๋อคลิปอันนี้ช่องแอร์เหรอ
ใช่อูไลฟ์สไตล์นะ
หวังว่าจะจำทีมงานกันได้นะครับ
มันจะกลับมาทำช่องกันนะนี่ใช่ไหม
นะครับ ครับ
อ่ะเดินขนาดกวินยังทำเลยนะเราก็จะทำ
ครับ อันนี้ขออนุญาตนะครับ อันนี้เป็นก็อาจจะเป็นศาลพระภูมิของโรงเรียนนะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนะครับ
ที่จอดรถนะ
อันนี้เป็นที่จอดรถของบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนมาถึงท่านังอุปถัมภ์นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีรถมากมายนะครับ
รถอ่านเดี๋ยวเรามารีวิวรถแต่ละคัน
ครับ
เหม็นมากค่ะอุมาก
เหม็นมาก ใช่
มาต่อไปเรามีแค่นี้ครับ ต่อไปเราไปดู
ครับ
ในห้องเรียนกันครับ
เออเราจะมาดูในห้องเรียนว่า มีอะไรแปลกใหม่เพราะเมื่อก่อนเราอยู่ป .5 ใช่ไหมครับ ตอนนี้เราย้ายมาอยู่ป .6 แล้ว อาจจะมีอะไรที่
ก็ป .6 เหมือนเดิมไม่ใช่เหรอ
เปลี่ยนแปลงนะครับ
เออป .5 นะ
ไม่ก็ ก็ตอนเราถ่ายมันปห้าไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
นี่ครับ อันนี้คนถ่ายเมื่อกี้นะครับ
อันนี้คือห้องเรียนของเรานะครับ
มาเดี๋ยวจะมาดูถังขยะนะฮะ
อันนี้นะครับ
ถังขยะครับ
ถังขยะนะครับ เพื่อนดีใจอะไรกันฮะฉลามวานนะฮะอ่าต่อนะครับ
เอาไป
อันนี้ก็จะเป็น
โรงเรียนในห้องเรียน
มุมต่างๆของเรานะครับ ผมนั่งนี่กับพี่สกายนะครับ ส่วนแล้วคุณนั่งไหนก็ครับ
ในกระนี่ก็จะมีโต๊ะโต๊ะผมอยู่โต๊ะอยู่เลยนะครับ
ครับ อาจจะรกๆหน่อยเพราะว่าอาจจะยังไม่ได้จัดนะครับ
ต่อไปมีปากกานะครับว่า
มีรีโมทแอร์นะครับ
เพิ่งซื้อมานะครับ อันเก่าหายไปห้าแห้งแล้วนะ
อ่าลองเขียนนะครับ เราลองเขียนเขียนนะครับ
ลบได้นะครับ
เอาลองเขียนนะครับ อ่ากระดานก็ไม่เอี่ยม ทีวีก็ดี
เขียนด้วยปากกานะฮะ
อ่ามาลองนะครับ
หนึ่ง
เขียนได้
แป๊บแป๊บ
ราบรื่นเลยนะครับ
หนึ่งสองสาม
นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นไมค์ของเรานะครับ
ไม่ก็
นี่ไมค์นะครับ
ไมโครโฟน กัดแล้วนะ
กัดแล้วนะครับโอเค
ใครไม่
อันนี้เราจะมาดูกันนะว่าตัวคุณจะพาเราไปไหนนะครับ
ต่อไปเป็น ก่อนจะจบคลิปนะครับเราก็จะพามาดูบรรยากาศ หน้าอาคารของเราก่อนที่ฝนจะตกนะฮะ
ครับ อันนี้คือหน้าอาคารนะฟ้าครึมๆนะครับ วันนี้อาจจะฝนตกนะครับ นี่บรรยากาศหน้าอาคารครับ
นี่ ไม่ได้แต่ตอบที่ช่วยข้างหลังที่ตอนนี้ เออครูก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมก็ขอไปตัวไปเรียนก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ